แล้วก็สามารถจับน้อง มักมักทอยนะฮะคาชปองครับ แต่เดี๋ยวมาพูดคุยกันแน่นอน อยากฟังเพลงเพราะๆจาก ‘เต-นิว’ ไหมครับวันนี้ เดี๋ยวไปถามมาให้นะว่าเตรียมเพลงมาหรือเปล่า ฝากด้วยครับกับงานเราวันนี้3 วันเต็มเลยครับมากันได้ ขอบคุณคุณมาเรียครับ Thank you very much.
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ครับ
ฮัลโหลครับทุกคนสวัสดีวัน
โอ้
ศุกร์เช่นกันครับ สวัสดีครับทุกคน ไม่เจอกันนานเลยเนอะ เนอะ สบายดีไหมครับ สบายดีไหม
อันนี้เขาตอบว่าไม่สบายฮะ
ไม่
เอาไม่เขาโบกไม้โบกมือ
โบกมือเฉยๆครับโบกมือเฉยๆพี่แบม
โอ้ยเจอพี่นิวบ่อยช่วงนี้
บ่อยครับดีแล้วครับพี่แบม
แต่ ดีฮะและดีใจที่เจอกับคุณเตด้วยคราวนี้
ครับผม
เยี่ยมเลยเจอ ‘เต-นิว’ นี่เหมือนเจอลมนะฮะ
ทำไมฮะ
เจอทีไรผมเสียทรงทุกทีเลยฮะ
โอ้
เดี๋ยวผมช่วยเซตให้ครับ
จดอีก จด
เป็นยังไงทั้งสองคนเหตุผลที่มางานนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะแค่คุณหล่อหน้าตาดีนะฮะ ทราบมาว่าคุณก็ชื่นชอบมาเก๊ามากๆเพิ่งไปมาใช่ไหมแชร์ให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ เพิ่งไปกันมาตอนนั้นไปกัน 4 คนเลยครับ
ไปกันสี่คนครับใช่
เป็นเตนิวออฟกันครับไปด้วยกันเป็นเบลูก้าไป
อ๋อเหรอ
ใช่
จัด fan meet ที่นู่นครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากไปอีกครั้งมากเพราะว่าครั้งแรกที่ไปเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเราไปเที่ยวกันเราก็จะ list ว่าเราอยากไปที่ไหนบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ด้วยช่วงนั้นเนี่ยด้วยเราไป fan meeting อาจจะมีแบบ schedule ที่มันแน่นนิดนึงเราได้ไปแบบน้อยกว่าที่เราคิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราเตรียมมาก็ยังแบบมีหลายอันที่ยังไม่ได้ไปเหมือนกันใช่
ยังไม่ได้ไปเก็บ
ยังไม่ได้ไปเก็บ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้อยากไปอีกทีนึงมาก
จริงคือ
ใช่
มาเก๊าไปแล้วได้กลับถูกไหมแต่ที่มาอยู่ในใจเก๊าเนี่ยไปแล้วไม่เห็นกลับมาเลยนะฮะ จดอีกแล้ว
เยอะเยอะมากเลยอะพี่แบมโอ้โหสุดยอด
แต่ถึงแม้ว่าเป็นทริปสั้นๆเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันนิดนึงถึงแม้เป็น
ๆครับผม
ครับ
ทริปสั้นๆแต่ก็ประทับใจชอบอะไรมาเก๊า
ครั้งที่ไปครั้งนั้นจริงๆอ่ะเมนูนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าอยู่ในเมนูแนะนำหรือเปล่าแต่ว่าได้ไปกิน hot pot ที่นั่นอร่อยมากๆใช่ไหมปะเป็นมื้อหลังที่เราทำงานเสร็จเราไปกิน
อ่า
hot pot กันคืออร่อยแบบ
ใช่ คือ organizer พาไปกิน
อร่อยมากๆแบบผมกินเยอะมากเลยแล้วกินกันจนถึงดึกมากคือสั่งกันจะได้ว่าสั่งเนื้อสั่งอะไรกันแบบเยอะหมดแล้วก็สั่งอีกสั่งอีก
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือวางแป๊บเดียวก็หมดเลย
เหรอ
ใช่
ใช่
มันจะเนื้อไปผ่าแล้วที่ลงไปมันก็แบบหมดในแบบไม่กี่วิอะไรเงี้ย
ใช่
เยี่ยมมาก
พวกเราแบบกินกันเยอะมาก
หมดเลย
ใช่แล้วยิ่งแบบที่นี่เขาบอกว่าแบบของกินเยอะมากเพราะฉะนั้นก็อยากไปแบบเขาเรียกไปตำตามหลายๆอย่างเหมือนกัน
ใช่ดีแล้วครับเพราะว่าไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจนะฮะ นอกจากเรื่องการกินมีอะไรอีก พี่นิวล่ะ
จริงๆอาหารเนี่ยแต่อย่างของนิวที่นิวชอบจะเป็นpork chop bun
เออ
ตัวนี้คือเป็นตัวดังของที่ทางมาเก๊าเลยคือแบบตัวส่วนตัวเวลาไปก็คือแบบพยายามตามหากินอะไรเงี้ยชอบ
อ่า นิวก็ชอบอะไรอยู่แล้วพวก pork chop อะไรก็ชอบ่
ใช
อ่าฮะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ของเต้จะอยากไปกินอันนี้ครับชื่ออะไรนะเป็นเห็นที่โจ๊กอ่ะ
เต้บอกโจ๊กปูโจ๊กปู
ที่เขาใส่ปูลงไปทั้งตัวเลยอ่ะ
โอ้โหเหรอ
เหมือนเป็นของที่นี่ใช่ไหมครับเป็นแบบเป็นใช่ไหมครับเป็นแบบอร่อยใช่ไหมครับอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อย
คือครั้งที่แล้วผมอยากไปกินแต่ว่าไม่มีโอกาสได้กินที่ในงานนี้มีให้ลองชิมไหมครับ
ไม่มีโอกาสได้ไปเหมือนกัน โอ้โห
คือ
แต่บินไปได้ไม่แป๊บเดียว
เหมือนเป็นโจ๊กคือมันไม่ใช่เป็นเนื้อมาทั้งตัวเลยพี่แบบ
มาทั้งตัวเลย
มันแบบอยู่ในแบบน่ากินมากเลยอะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะพูดถึงเรื่องกินเยอะมาก เรื่องเที่ยวล่ะ
ครับ
สมมติว่าถ้าอยากให้แนะนำให้แบบตามรอย
จริงๆผมยังถ้าเกิดเป็นที่เที่ยวใช่ไหมยังที่เที่ยวที่เข้าทางของกินอยู่เหมือนเดิม ตรงนี้เลยไทยปา street food
ไทยปลาสตรีทฟู้ด
ใช่ครับผมก็เป็นแบบ feel แบบไปเดินแบบซื้ออาหารแบบเขาก็เป็นร้านร้านร้านเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นทางเดินเป็น
เออ
street ใช่ไหมครับเป็นมีร้านเยอะแยะเลยครับผมอันนี้คือแบบยังกลับมาเข้า
ใช่
ใส่กิน
ของกิน
ดีก็คือได้เที่ยวด้วยแล้วก็แวะกินด้วย
ใส่กิน
ใช่ครับแล้วยังมีเนี่ยครับรูปนี้เลยทุกคนไปต้องถ่ายแน่นอนเลยที่หน้าประตูโบสถ์เซนต์ปอลเนี่ยครับ
อ่า
ใช่
อยากไปถ่ายรูปเหมือนกันแต่ชอบถ่ายรูปด้วยไง
ซึ่ง ผมจำได้นะว่าตอนนั้นตอนเด็กๆไปเนี่ยข้างทางคือเป็นนี่เลย egg tart แล้วก็มีน้ำมะม่วงปั่นแล้วก็ happy มาก
เฮ้ยแต่ egg tart เป็น signature ของที่นี่นี่ใช่ไหมครับ
เป็น
ใช่
ใช่โอ้ย
signature เป็น signature มาก
ที่
แล้วเขามาคู่กับมะม่วงปั่นใช่ไหมผมจำได้มีมะม่วงใช่เป็นน้ำมะม่วงมาคู่กันเลยครับ
ๆ เหรอ มาคู่กันเลยเหรอ
โอ้โห
ร้าน
เนี่ยชอบมากนะครับพูดไปตาประกายไปนะฮะถ้าอยากกลับไปคือแน่นอนบินไม่ถึง3
สี่ห้าร้าน
ชั่วโมงแล้วก็เจออะไรอร่อยอร่อยเยอะ
ใช่ อืม
สถาปัตยกรรมสวยๆ Ruins of Saint Paul อย่างเงี้ยก็สวยมาก
ใช่ แต่อยากไปคือเตเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอยากไปคือแบบถ้าได้ไปจริงๆนะก็จะแบบอยากไปวัดเขาบอกว่าวัดที่นี่แบบเป็นวัดที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มาก
เออ อ๋อ
มีอะไรนะอาม่า
วัดอาม่า
วัดอาม่าอยากไป
วัดอาม่า
อันนี้แล้วก็อยากไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ
วัดอาม่าใช่อืม อืม
ใช่
อืมดีมากดีมากเนอะ
ใช่ที่นี่ดังเรื่องเจ้าแม่กวนอิม
ใช่ใช่
ดังมาก
ผมเคยไปวัดอาม่าแล้วเขาเหมือนมีขาย ปี่เซียะครับเป็นแบบคู่ปี่เซียะผม
ปี
อ่ะฮะ
ก็ซื้อ
เซียที่เป็นสิงโตนำโชคใช่สีสีใช่ไหมที่เป็นสีเขียวๆไม่ใช่หมายถึงว่าสีเขียว
อยู่ต่อเลยได้ไหม ใช่ใช่ใช่ปี่เซียะที่เป็นหยก
ๆใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นตอนเด็กๆกำลังทรัพย์ยังไม่มากพอก็เลยซื้อตัวเล็กๆมา
อืม อืม
เขาบอกว่าให้ห้อยไว้
อ๋อก็แบบโชคดี
ใช่ ใช่ครับผม
และเนี่ยอันนี้ส่วนของการห้อยก็ถึงทุกวันนะครับมีเงินทองมากมาย
นี
โอ้
ครับ
โห
พร้อมจะไป่เที่ยวเราไปซื้อมาอีก10 ตัวมาห้อย
ซื้อตัวใหญ่มาวางหน้าบ้านเลย
ขนาดนั้นเลยแล้วก็แน่นอนถ้าจะไปหาโอกาสไปนะหาดีลดีๆในงานนี้ได้เลย 3 วัน
ได้เลย
ใช่ครับใช่
เต็มนะ14 ถึง 16
14 10 14 15 16ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้14
โอ้ยก็เหลืออีก2 วันใครที่ยังแบบยัง
ใช่แล้ว
นี่
แบบหาเวลาอยู่ก็เหลืออีก2พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์น่าจะว่างนะครับพรุ่งนี้เรามาเดินกันเลย
น้อง น้องมุกวรณิตนะครับดาราหญิงท่านหนึ่งเขา
ครับ อ่าฮะ
เขาชอบเที่ยวที่นี่มาก
ชอบเที่ยวมาก
ชอบเที่ยวมาก
เขาส่งคุณแม่เขา มาซื้อตั๋วเครื่องบินที่นี่
ใช่
เออเออ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขาก็เลยส่งแม่มากับอาม่าเขา
ขนาดนั้นเลย
ใช่
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งแม่กับอาม่ามาเชียร์พี่เตไม่แน่ใจว่า แฝงตัวอยู่ตรงแถวนั้น
อาจจะอยู่แถวนี้แบมขยับมาด้านนี้บ้าง
ใช่ครับ
ครับ
โพก้าด้านนี้ได้เห็นหน้าบ้าง
มันถึงเห็นหน้าพี่แบมนะ
สลับไปสลับไปไม่
ใช่โฟกัสอยากเห็นหน้าพี่แบม
<laughs> เห็นหน้าพวกเราเห็นหน้าพวกเรา
ครับผม
ทีนี้ขอคุยเรื่องเทศกาล
ครับพี่แบม
เพราะว่าเวลาไปทีหนึ่งมันจะดีมากนะ ถ้าเราไปในช่วง festival หรือมีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เออใช่ไหมอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อย
อย่าง อย่างของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบความเร็ว จะมีงานนี้เลยครับ งานกลางปี
กลางปี
เดี๋ยวปีนี้จะจัดวันที่ 14 17 พฤศจิกายน
อ่ะก็ไม่กลางปีแล้วนะมันจะท้ายปีแล้วนะ
อ่าฮะ
เอาท้ายปีแล้วค่อนข้างท้ายหน่อย
กลางครับ
เป็นงานกลางปี
กลางนะกลางโอ้
กลางปีกัน
กลาง กลาง you know กลาง
อย่ากลางปีภาษาฝรั่งเศสนะ
เออกลางปรีใช่ใช่ใช่อ๋ออันนี้ก็สามารถ
โอเค เขาแข่ง
เป็นแบบ
ไปได้เหมือนกัน
ไปดูเขาก็จะมีแข่งแบบมีแข่งเป็นรูทในเมืองก็มีครับผมใช่ก็ใครไปดูผ่านไปผ่านมาก็ไปดูได้
อ่าฮะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะครบถ้วนไหม
อืมจบ
อะไรครับคือของเตที่อยากไปนะเทศกาลนะ
ครบถ้วนไหม อืม
คือเตเป็นคนชอบถ่ายรูปมากแต่ว่าทั้งชีวิตเนี้ยไม่เคยไปเทศกาลพลุเลยเทศกาลดอกไม้ไฟซึ่งที่นี่เขามี
โอ
ซึ่งที่มันจริงๆมันมีหลายประเทศแต่ที่นี่เขาก็ใหญ่มากเหมือนกันแล้วเตเป็นคนชอบถ่ายแบบการถ่ายคนที่ชอบถ่ายรูปจะชอบถ่ายพลุเพราะมันมีความแบบส่วนใหญ่มันสวยอะไรเงี้ย
้ อ่าฮะ สวย แต่ก็ถ่ายยากนะมันก็ถือว่าเป็นโจทย์หนึ่ง
ถ่ายยากถ่ายยากใช่
ซึ่งเทศกาลพลุก็คือวันที่ 31 ธันวาคม
แล้วจะห้อย
ไม่ช่วงตุลาช่วงตุลา
เวลาเที่ยงคืน
ปีใหม่นะฮะอันนั้นปีใหม่แล้ว
ไม่ช่วงเดือนตุลาครับอยากไปมากๆเขาบอกว่าเป็น
เอารอ
อ่า
เทศกาลหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากของมาเก๊าเหมือนกัน
อ่ะ
ใช่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากแต่ไอ้ครั้นจะให้จุดพลุตรงนี้เลยอาจจะไม่สะดวกนะฮะแต่หนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อมาก
น่าไป ใช่ครับ
คัสตาร์ดทาร์ตเมื่อกี้ที่เราพูดถึง
ใช่
ใช่ครับ
เป็น signature ที่หนึ่งของที่นี่เลย
อยากชิมไหมฮะทุกท่านในงาน
อยากครับ
เดี๋ยวมีโอกาสได้ชิมด้วยนะอยากนะโอเคเดี๋ยวทำให้ได้ลองทานกันเนาะโต๊ะอยู่ด้านหลังแล้วเชิญเลยฮะ
ได้ครับ ได้ครับ จะพอไหมเนี่ยมีกี่ชิ้น
โอ้โห
นี่ตรงนี้เลยมาเลย
เอง
พี่เตพี่นิวครับ
คัสตาร์ด
คัสตาร์ดทาร์ตอันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วขอดูมือใครที่เคยไปมาเก๊าแล้วบ้างฮะ ไปมาแล้วนะไปมาแล้วนะเยี่ยมเลยครับก็จะทราบกันดีคือไปก็ต้องเช็คอินต้องซื้อให้ได้เลย
แต่ว่าแบบหมายถึงว่าเขาจะมีร้านดังของเขาไหมครับหมายถึงว่าร้านที่แบบ popular สุดเลยมีใครแนะนำได้บ้างถ้าไปมีใช่ไหมน่าจะต้องมีเพราะเขาบอกว่าเหมือนไอเนี่ยแบบมีมันมีหลายสูตรแต่ละ
มี อ่าฮะ
เขาก็จะมีร้านแบบโบราณโบราณ
เออใช่แบบเหมือนแบบแต่ละร้านก็จะมีเขาเรียกอัตราส่วนการใส่แบบไม่เหมือนกันทำให้รสชาติแต่ละร้านไม่เหมือนกันแต่ละร้านไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ เอ อเยี่ยมมากนะฮะนี่เป็นขนมแบบโปรตุเกสแบบดั้งเดิมเลยนะทุกคนที่มีประวัติศาสตร์แบบยาวนานมากๆนะครับแล้วก็ได้รับการตีความใหม่
น่าลอง
ในสไตล์ของมาเก๊านะฮะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะท้องถิ่นเลย ก็เดี๋ยวจะมาจัดทำหน้าตกแต่งหน้าเล็กน้อยเชิญเลยนะฮะ ใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งได้เห็นทั้งสองคนแบบเข้าครัวสักเล็กน้อย ครับ <laughs> ยากที่แกะเหรอนี่แหละ คัสตาร์ดทาร์ตนะหลายๆคนอาจจะแบบคุ้นที่จะเรียกว่าทาร์ตไข่นะแต่จริงๆก็คือคัสตาร์ดทาร์ตนี่แหละฮะ ไปมาเก๊าต้องลองให้ได้เลย มากันได้นะ 3 วันเต็มเลยนะฮะใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ เริ่มวันนี้ 14 ไปจนถึง 16 มิถุนายนครับ โปรโมชั่นดีๆ เยอะแยะมากมายในงานของเรานะครับทั้งสายการบินทั้งที่พักเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมสนุกๆด้วยเป็นแบบ Tourism Plus เพราะว่าการท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เพียงพอ อย่างที่ทั้งสองคนบอกแล้วนะ คือแบบ Tourism Plus Plus เรื่องของการกินนี่คำตอบแต่ละคำตอบมาเรื่องกินทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โหเฮ้ย เขียนคำว่าอะไรอ่ะ โอเค โอเคแหมจะได้ ไม่มีกล้องมาให้เห็นตรงนี้นะฮะ แต่เดี๋ยว เอาไปให้ทุกคนได้เห็นมีคนบอกอร่อยมากแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ชิมเลย อร่อยแล้วเหรอฮะ เออ อืม อืม เสร็จแล้วเหรอ มาตกแต่งอีกสักเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นในสไตล์ของ ‘เต-นิว นี่สไตล์ของ ‘เต-นิว เออ มาสวยงามเสร็จแล้วโพก้าปรบมือ มาโพสท่าถ่ายรูปหน่อยกับผลงานของเรา นี่คือคัสตาร์ดทาร์ตของเราเลย เชิญเลยฮะอ่ะช่างภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยฮะ มา วิดีโอก่อนนะนี่อ่ะขอมาด้านหน้าโต๊ะสักเล็กน้อยได้ไหมฮะ จะได้ภาพที่สมบูรณ์เลย อ่ะเดี๋ยวให้ถอดถุงมือสักหนึ่งช็อตจะได้แบบว่าเป็นภาพที่สวยๆนะฮะ
เธอน่ะคือคนพิเศษทำให้วันนี้วิเศษมีค่าขึ้นมาทุกนาทีที่มีจากนี้กลับมีความ เมื่อเรานั้นเดินหลงทางอยู่ในวันเวลา เพราะเธอน่ะคือ Everything is magic ให้ชีวิต แบบนี้แต่ว่าไง เอาดีๆดิ แล้วมันชัดแค่ไหน ไหม เธอไม่เอานะแค่ ขอให้พูดเพราะมันอายทุกครั้ง งั้นขอแค่แค่ได้ไหม อย่าขอแค่นั้น อย่าแรงใจดำกับการก็ได้ไม่ต้องพูดเพราะมันอายทุกครั้ง ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว
สุดๆกันไปเลยโพก้าส่งเสียงมา
คุ้มสุดๆนะครับแล้วยิ่งมีช่วงแบบ Golden Hour ด้วยใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ก็จะแบบถูกยิ่งกว่าถูกอีกนะครับ
ใช่ ถูกคือค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยถูกเลยที่พักโรงแรมอะไรก็ถูกเลย
ใช่ อ่าฮะ
ครับผม
คืออย่างผมในเวลาเที่ยวคือเอาคุ้มไว้ก่อนคือที่ไหนมีโปรดีเอาที่นั่นไว้ก่อน
เรา
คุ้มแล้วมันสะใจนะ
แล้วมันจะรู้สึกชนะครับ
ใช่
ชนะชนะ
รู้สึกอ๋อเธอไปเท่านี้เหรอฉันมางานนี้ฉันได้เท่านี้
ก็ใครที่แบบเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้ยินแล้วก็แบบชวนคนอื่นมาก็ได้นะครับ14 15 16นะครับผมมีงาน3วันมาดูได้นะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆบ้างครับผมแล้วสำหรับที่เที่ยวเนี่ยโหไม่ใช่แค่
เยอะมากๆแน่นอนครับใช่
ที่พวกเราพูดมันมีอีกหลายที่เลย
ใช่
แล้วก็แบบ
เจดาโดสแควร์มีอะไรอีกหลายที่ที่แบบน่าไปครับ
ใช่ประสบการณ์การท่องเที่ยวมีหลายแบบมากทั้งแบบการกินการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมก็มีไปวัดทำบุญสายมูครบหมดทุกอย่างนะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวมาเก๊ากันเยอะๆนะครับ
ครับ มามะมาเก๊าครับ
เนอะ นี่เนอะลองหาดูใครที่มีวันว่างวันหยุดอะไรเงี้ยไป
Yeah
ครับ
เที่ยวคือต้องคิดถึงวันหยุดแต่ถ้าไปกับเตนี่ต้องคิดถึงวันไหนล่ะฮะ
ทุกวันครับ
โอ้
แปลกๆนะ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
พยายามจะสู้อยู่
สู้อยู่สู้ไม่ได้หรอกเขาเจนสนามขนาดนี้ เราต้องรวมพลังกัน
ฝากผลงานกันหน่อยมีอะไรให้ติดตามกันบ้างช่วงนี้
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเตกับนิวก็กำลังถ่ายซีรีส์เรื่อง Peaceful Properties อยู่นะครับบ้านหลอน on Sale ครับก็น่าจะเกินครึ่งทางแล้วเป็นซีรีส์แนวแบบเขาเรียกว่า
ครับ
ซีรีส์ผีครับแล้วก็มีผสมกับความ comedy ด้วยแล้วก็มิตรภาพอะไรอย่างนี้ด้วยก็อยากฝากทุกคนนะครับน่าจะ
ครับ
on air ประมาณช่วงปลายปีนี้ครับ
ใช่ครับไปดูกันที่มาเก๊าได้ครับ
เฮ้ยไปดูที่มาเก๊าไปดูที่ไหน
ทุกอย่างทำที่มาเก๊าได้หมดครับ
เยี่ยมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคนรวมถึงโพกาด้วยนะครับส่งเสียงกันด้วยนะครับเตนิ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ว
ครับขอบคุณผู้บริหารนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกคนนะ
เย้เย้เย้